สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็จะมาต่อกับ Spider-Man อีกซองหนึ่งนะครับ ที่ว่าผมไป เล่น ในไลฟ์มานะไปลง spot กับเขามานะ คือผมไปลง spot เท่ากับราคาที่เขาขายราคาเขาขายราคาไหนผมก็ขายราคานั้นนะ ไปลง spot มาเท่ากันนะราคา แต่ว่าของเรายังไม่มีใครเล่นเลยแต่ไม่เป็นไรนะ อันนี้ผมก็มาเปิดให้ดูก่อนว่าที่ผมไปเล่นผมได้อะไรบ้างนะ ครั้งก่อนได้ mythic มาใบหนึ่งแต่ไม่ใช่ฟอยล์นะ แล้วเรามาดูว่าซองนี้จะได้อะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะ อันนี้เดี๋ยวเห็นแล้วนะข้างหน้าน่าจะเป็น land นะ แต่เดี๋ยวขอดูก่อนว่า โอ้ได้เป็นอันเดิมเลยนะ อันนี้เป็นโทเค็นเหมือนเดิมเลยนะ เป็นโทเค็นนะครับ แล้วก็ creature นะScout the City นะ โอเค Electro Bolt เท่ดีว่ะ Land นี้เท่ดีนะ เอ้ยอะไรกันครับเนี่ย <laughs> โอเค Supportive Parent นะ ได้รับความ support จากความครอบครัวนะ Spider Slayer นักฆ่าสไปเดอร์แมนนะ โอ้ ได้เป็น Island นะ Island Spider นะ สวยดีนะครับเนี่ย With Great Power โอเค Doc Ock Tentacle นะ อุ้ย mythic ใบนี้อะไรอะ แต่ว่าไม่ใช่ฟอยล์นะ อะไร Web of Life and Destiny นะ ได้ mythic ใบที่สองนะ อันนี้คือ mythic นะ เอ้าไม่ใช่ฟอยล์เหมือนกัน โอ้เสียดายจังเลย และเป็น โอ้ได้เป็น R R อะไรอะ Spider-Punk foil โอ้ <laughs> ได้เป็น R ใบนี้นะ ได้เป็น rare ใบนี้นะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ไปเล่นสนุกสนุกกันนะ <laughs> ก็ถือว่าได้ไปเล่นสนุกสนุกกันนะครับ กับการเปิด spot นะ โอเค ก็ถ้ายังไงใครถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ